เจอกันเป็นประจำนะครับทุกต้นเดือนครับและสำหรับเดือนนี้ครับเดือนกรกฎาคมปี 2566 ครับผมจะมาบอกโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้ครับเพียงแค่คุณเปิดบิลนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ Dealer ซึ่งก็แล้วแต่สินค้าแล้วแต่จำนวนนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ และคุณจะต้องมียอดสั่งซื้อนี้ครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 31 กรกฎาคมปี 2566 นี้แค่นี้เองครับคุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการรับทริปท่องเที่ยวสุด Exclusive ครับ
ที่ประเทศตุรกีไปสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างอิสตันบูล แคปปาโดเซีย อังการา จำนวน 6 คืน 8 วัน มูลค่า 55,000 บาท
และสำหรับตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group เดิมอยู่แล้วนะครับถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ Dealer ขึ้นไปเพียงแค่คุณมียอดขายสินค้าตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2566 นี้ครับให้ครบ 1,050 TP ซึ่งก็แล้วแต่สินค้านะครับขึ้นอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ คุณจะขายสินค้าชนิดใดก็ได้ครับให้ครบ 1,050 TP คุณก็จะได้รับสิทธิในการไปทริปท่องเที่ยวสุด Exclusive เช่นกันนะครับเท่านี้เองครับและเราก็จะไปท่องเที่ยวด้วยกันเรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนั่นเองครับไปด้วยกันเยอะๆนะครับ
ผู้ที่สนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ Dealer โปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจสมัคร หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ Icon Help ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025991999 หรือ Line @iconhelp